สำหรับทีมแพทย์นะครับ เป็นประจำสำหรับงานบางแสนทุกๆปีนะครับเราก็ได้รับมาตรฐานของWorld Athletics ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีข้อกำหนดในการ จัดการทีมแพทย์อยู่แล้วนะครับทั้งเรื่องจำนวนคนทั้งเรื่องระยะการวางเต็นท์พยาบาลนะครับ แล้วก็การติดต่อประสานงานต่างๆในปีนี้เองเนี่ยเราก็ได้รับความ ช่วยเหลือจาก โรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่นะครับแล้วก็อาสาสมัครทั้งที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็อาสาสมัครนักวิ่งเองนะครับ บวกกับ เราก็จะมีมาตรการที่เป็นการป้องกันโควิดสำหรับทั้งตัวนักวิ่งแล้วก็สำหรับทั้งบุคลากรทางทีมแพทย์ด้วยนะครับ จะมี นโยบายที่เป็นการป้องกันตรงนี้เพิ่มขึ้นมา เพิ่มเติมนะครับมีทั้ง หน้ากาก เป็น N95 เป็น Face Shield นะครับเพื่อลดการ contact ลดการติดต่อนะครับ ก็นอกเหนือจาก การเตรียมพร้อมตรงนี้แล้วเนี่ย ทั้งในตัวงานเองนะครับเราก็มีการ พูดคุยกับผู้จัด ว่าเราจะคัดกรองอย่างไรให้นักวิ่งเนี่ย สามารถที่จะรู้ว่าตัวเองมีความเสี่ยงหรือว่ามีการติดเชื้อก่อนที่จะมาเข้างานหรือเปล่านะครับเราก็มีมาตรการต่างๆเพิ่มเติมเช่น เรื่องการกำหนดการฉีดวัคซีนแล้วก็เรื่องการตรวจ ATK ก่อนที่จะเข้างานรวมไปถึง ATK ก่อนที่จะเริ่มวิ่งในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างก็เพื่อความปลอดภัยทั้งนักวิ่งและก็ ผู้เข้าร่วมทุกคนครับผม